สวัสดีครับพี่น้องแซ่บนัวครัวหมอลำ วันนี้เสนอเมนู เมนูอย่างแม่
ต้มบักพริก
ต้มบักพริก
ต้มไก่ ต้มไก่ต้ม
ต้มคอไก่ ต้มคอไก่ใส่โครง ต้มเห็ดดอกบ่เป็นต้มไก่ดอก ผู้น่ะไม่แต่เห็ดพี่น้อง ไม่แต่เห็ด
ให้หน้าเอา ปิดไว้ให้หมอมันเดือดซะเกินนะ
เอากระทายเบิ่งซะก่อนนะโอ้ยส่งให้หลาย
เอ อเมีย
อากาศมันแห้งร้อน
สวัสดีแม่เฮ็ดคลิปน้องแม่แตนเนี่ย
เออสสวัสดีให้หัวหน้าแล้วนั่น
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คกี้เอาเหมือนเหรอ
สวัสดีค่ะ
หัวหน้ากับว่าหัวหน้ากับว่าถ่ายคลิป
เอาไหมเอาไหม แจ็คกี้ทำหน้าที่สอเด้อ
เออจ้า
อ่าสามสี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับ รายการแซ่บนัวครัวหมอลำนี่ <laughs> วันนี้เมนูอะไรคะแม่
ต้มยำไก่
ต้มยำไก่
จ้ะ
คือมีแต่เห็ด
เอาพี่แม่ไก่แม่แจ๊พี่แม่พี่แม่ไก่มีแต่ไก่ดิหนิมีแต่ไก่ดิหนิ
ไก่อยู่ไส ไก่อยู่ไสก็เห็นแต่ข่อยก็เห็นแต่เขามัน
พี่ไก่ นี่กะไก่นี่กะไก่นี่กะไก่ อยู่ในถังกะไก่ขอยบ่ทันได้ออกมาหมอบ่ทันได้เดือดแหม่
คือ มาท่านได้ออกมาโซ่
เออ
ขันหมอเดือดจักยังออกมาใส่เทียเดียว
แม่นเจ้าอย่าเผลอ
เปิดหมอบังหลวงไม่อย่างนี้หัน
เครื่องต้มยำข่าตะไคร้
โอ้ ข่าตะไคร้
บักพริก
บักพริก
จ้า
โอ้ย
ตำใส่ให้มันจักหน่อยหม้อเดือดจังสิเอาไก่ใส่ค่ะ
หัวหน้าก็สิบ่ได้จกเงินหลายแหละเนาะเพราะว่าบ่อึดแต่ผู้ซื้อมาให้
จ้า
กองเอเล่อยู่โอ้ย
จ้า
บ่บินละเนาะบัดนี้เงินซื้อกับข้าวก็ได้
คุณ
โอ้นี่เด้บัดได้แท้ที่เพิ่นว่าอัน ที่เพิ่นว่าไอ้
ไอติมไอติมกับอัน
ไอ้สครีมที่แม่เพิ่นว่านั่นอันแม่อัน
กับขนมปังแม่เล็ก
เออเออเออที่แม่เล็กว่าอันผู้ใดอันสิเอาอัน
เครื่อง
ขนมปังกับอันนี้มาว่าซั่นว่า
เอาอุ่นไว้ก็ขึ้นค่ะ เข้ากันหนึ่งไว้แล้วเต็มถัง
พี่น้องพี่น้อง เบิ่งอันนั้นซอยข่อยแน่ เบิ่งอันนั้นแน่เบิ่งอันนั้นแน่ นั่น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  นั่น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  ไอ้สครีมเนี่ยน่ะน่ะ แม่นไอ้สครีมบ่คือหยังมาคืออันถังหมูแท้
บ่ไอติม
ไอติมอ๋อเอา อุ้ยมีหอดวิตามินซีผู้แล้วเนี่ยอยากมันวิตามินซีผู้แล้ว
ภาพเล็กกับนี่ครับ
อันน้อยนะ
อันนี้ให้หมดเลยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ หิ้วหิ้วหิ้วหูเลยไงครับ
ของบ้านแฟนบอยศิริชัย
อ๋อของบ้านแฟนบอยศิริชัย ขอบคุณนะคะ ไอศครีมกะทิสด แบบนี้ แบบถังนี่พี่น้องเคยกินบ่หางเสียหนึ่งจ้าถึงแต่เก่ามันเป็นหางเสียเนาะกับโจก
เพื่อนเอาขนมปัง
อ๋อพระดาวขนมปังมันว่าบัดนี้
รูปรับมอบกับหัวหน้า
จ้าแป๊บนึง
ฟาดฟาด
เอาลงมา
ปึ๊บ
เดี๋ยวโตมาตั้งอะไรตัวนายเอาโตอันของชุดมาตั้งอันนี้เดี๋ยวไอ้สิแกะพร้อม
แฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยนี่นะแน่นอีหลีเออ
คนน่ะแม่ อีหลี
หนูมาไทยแล้วคีบวังเว้นนี่พักนี่ตอนจะมันแดดแดดพุ่นหนูว่าโอ้ยอ่อนซ้อนผัก แกจะมันลวกแดดพุ่นนั่นแล้ว
อาจารย์มาใส่
หลายคักหลายแน่ หลายแน่โคตรโพโลพรีเมียม
เอาฟังคะแนนเรามีกี่คนวะ
คุณนะพี่น้อง
เรามีห้าหกคนหกคนสิบสองขวด
ไอศกรีมจากว่างไปอันนี้อย่างนี้บักมี่บ่
บักมี่
อันบางนี้ครับกะทิสดขนุน
บักมี่คือขนุน
ไอติมไม่ย้ายสีครับ
ไอกินไม่ใช่สี
นี่สีประมาณของนี่
มันเราคือมามากบักมี่
รักของเพิ่นมาขายเพิ่นบ่มา
โอ้เพิ่นมามากก็เลยลักเอามาขาย
เอาน้ำผลไม้มาใส่
เอาอย่าเอาไปพอดีกันโอ้โห
นี่เด้แม่ไอศกรีมที่เพิ่นมา ไอศกรีมที่แม่เพิ่นมาหน่อยแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ใส่
ป้า ขอบคุณนะคะไอศกรีมจากบ้านแฟนบ้านแฟนบอยศิริชัย พืดพืดพืดมีหอดข้าวเหนียวบักม่วงอันนี้ก็จะเป็นของหัวหน้า เออข้าวเหนียวบักม่วงก็จะเป็นของหัวหน้าคือจะเป็นของเฮาดอกข้าวเหนียวบักม่วงนี่เออเบิ้งคักแล้วเบิ้งคักเบิ้งแน่
เอาส้มแน่
เบิ้งแล้วเบิ้งอีกแล้ว คุณน่ะมักองุ่นมู่นี่มักส้มมู่นี่ โอ้ย
อันนี้ของหัวหน้า
เออนั่นเห็นไหมนี่ของหัวหน้านี่เห็นไหม
อันนี้พี่อ้ำพี่อ้ำฝากไว้ให้หัวหน้าฝากให้หัวหน้า
พี่อ้ำฝากไว้ห้องหัวหน้าใช่ไหมคะ
เอาพิเศษให้บ่อยบ่นี่แจ๊ค
มันอ่อนมันมีเนื้อ
มัน
ย่าน่ะมาเท
เอาอ่อนๆเพิ่นบ่มัก
มันเนื้อบ่มีเนื้อก็บ่เป็นหยังข่อยมักน้ำมันอยู่
เอา
ของพี่เนาะ
เอามาให้เอามาให้แจ็คกี้
อิ้ว พาให้แน่
ของพี่กินได้เบิดมือป่ะ
พาให้แน่ แม่เราจะกินว่าน้ำบักพร้าว
หักไหม ผมว่า
อัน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 กัญญา
ผมไม่ได้ทานครับผม
ขาโต๊ะมันจะพับอย่าเพิ่งเอาขึ้น
ผมว่าแล้ว ผมย่านอยู่
โอ้โอ้พี่น้องเมื่อนี้ช่วยไป
ข้าวหลายมาแล้ว
โอ้ยเปลี่ยนกับสิมาเปลี่ยนต่อหน้าต่อตาคนหลายๆโพด โอ้ยกะสิฟ้าวกะสิหยังคักโพด เออ โอ้ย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  แล้วบ่อยากอายอยากหยังแน่พี่น้องเอ้ยมุเจ้าเห็นคือข่อยบ่บางนึงนี่ นี่ทรงตัวนี้เราถอดออกมาบางนึงนี่นี่นี่ ทรงตัวนี้แหละ ว่าเป็นว่าเป็นตะนงดีแท้นี่ส่งบ่อยชิได้ใส่ถอดออกไม่ไหมนี่เริ่มต้นที่ราคาสามพันบาทมีใครสนใจไหม ถอดออกไม่ไหมนี่สามพันบาทมีใครสนใจบ่ ซื้อมาหน่อยเก่าๆแต่ว่าตอนซื้อมามันยังกินบริสุทธิ์อยู่แต่ตอนนี้กินมันบริสุทธิ์แล้วนี่สามพันนี่มีผู้ใดต่อบ่ สนใจบ่ โอนมาเลย
เพราะว่าจะประมูลอีหลีล่ะ
อิ๊ว นี่ค่ะ ขอบคุณบ้านแฟนนะคะ หัวหน้าเพิ่นก็สิมารับมอบ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รักทีมงานหมอลำใจเกินร้อย ขอบคุณหลายๆค่ะเห็นบ่มันกำลังเฮ็ด
ดีครับครับผมครับผม ครับครับผม
ใช่แล้วเนาะ
กระเป๋าที่จ้องจังเลย ได้บายที่ไหน
เออเห็นมันแล้วแล้วเดี๋ยวห้อง
ครับครับผม
แจกตลอดกาลและนานเทิน
ตรวจตรวจมาจากบ้านครับ
เห็นบ่รับมอบแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เออ
หัวหน้าเราเปลี่ยนส่งมาใหม่แล้ว
มัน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 เฮ็ดใบอำลาอะไรหรือครับ
เพราะว่าคลิปนี้นี่ เอ บี หมู่หนึ่งกับหมู่ห้านี่ ซูมแท้ <laughs> ประมูลบ่กางเกงสีส้มเมื่อกี้นี่
เดี๋ยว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 ผมส่ง
สนใจไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งไลน์ให้เดี๋ยว
<laughs>
หรือมาตรวจนี่ก็ได้เด้ครับผม
สนใจไหมคะ เอ บี หมู่หนึ่งกับหมู่ห้าสนใจกางเกงสีส้มเมื่อกี้ไหมคะ
อันเจ้าภาพซื้อมาเลยเหรอครับเดี๋ยวผมโทรหา
สนใจอยากดมไหมคะ ว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไง
เพราะว่าตรงนี้ซื้อบ่ได้อีหลีครับเดี๋ยวเดี๋ยว
กลิ่นมันต้องโหน่งดีแน่นอนเลย
เทศบาลแม่นบ่ครับนี่ผมจะนะครับเจ้าเจ้าว่าก็ต้องโอ้ตรวจผมผมตรวจมาจากครับได้ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดต่อไปเทศบาลก่อนเพราะว่าตรงนี้เจ้าภาพต้องรับผิดชอบ
ขนมปังค่ะพี่น้อง
เพราะว่าเขาคุยกัน
ซีบิกค่ะ
อ๋อครับ ผมผมก็คุยกันแต่เรื่องค่าจ้างหมอลำไหมครับบ่ได้คิด
นี่แนวอยาก
อันนี้
ค่า
บักข้าว
บ่ได้คิดค่า
โอ้ผ้าละบ่คอย
ยังครับ
คอยจะกินได้ไหนบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาให้
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
คันสิพากรยันมันมัน
บ่มันมันมันก็บ่ไหวดอกผม
มันสิบ่สด
บ่
ข้อยก็รับแค่สองแสนห้านึง
มันสิปอแปะปอแปะ ไอ้โทรศัพท์เอาอยู่อ่ะ
ขนมปังพี่น้องมาแน่ขนมปัง
น้ำมันก็สูง <laughs> น้ำมันก็แพงผมเติมน้ำมันมา
ขนมปังนะคะคุณนะคุณนะคุณนะ
ที่ว่าน้องน้องแกเป็นปลัดเคยซอยกันบ่จะครับ
หลากหลายแฮะ
ได้ครับ
หลายหลายหลายของหลาย เดี๋ยวจะไทยรับมอบนะครับวันนี้ครับพี่น้องขอบคุณค่ะ